สวัสดีครับ กลับมาพบกับโปรเต้หนึ่งครั้งนะครับ วันนี้เป็น EP ที่ 4 จริงๆกะว่าจะจบตั้งแต่ EP ที่ 3 แล้ว พอมา นั่งดูทั้ง 3 ตอน แล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสมาสอนน้องเรียนลูกสั้นนะครับ ลืมบอกคอนเซปต์ของการเล่นลูกสั้นไปนะครับ การเล่นลูกสั้นโดยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราเข้าลูกได้ หรือเวลาที่เรา เล่นแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่คือเรากลัวทะลุ แต่โปเต้จะบอกว่าคอนเซปต์ของการเล่นลูกสั้น นะครับมี 2 ข้อ ข้อแรกครั้งเดียวต้อง on นะครับ คอนเซปต์ข้อที่ 2 ก็คือเล่นลูกสั้นห้ามสั้น นะครับเล่นลูกสั้นห้ามสั้นนะฮะ เดี๋ยวผมอธิบายไปเดี๋ยวฮะดูน้องเขาชิปนะตอนนี้สิ่งที่ผมให้โจทย์น้องก็คือตอนนี้เราอยู่ด้าน ล่างของกรีนนะฮะผมจินตนาการให้น้องว่าเป็นการเล่นลูกสั้นที่จะต้องโยนขึ้นไปบนกรีนนะครับคือกรีนอยู่สูงกว่านะฮะ เราจะเห็นว่า อาจจะดูไกลนิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมจะลองเคลื่อนดู นะครับธงอยู่ตรงนี้ฮะนี่ธงอยู่ตรงนี้นะครับ จากจุดที่น้องยืนอยู่เนี่ยนะฮะ จนถึงธงเนี่ย ประมาณ 27 ก้าว นะครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ นะลักษณะแบบนี้น้องยืนตรงนี้นะฮะลักษณะแบบนี้สิ่งที่เรามองลงไปที่ธงเนี่ยฮะ มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับจุดตกมันน้อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอเรานับ ก้าวเข้าไปแล้วนะครับพอจนถึง ตรงนี้ครึ่งทาง เราจะเห็นว่ามันมีพื้นที่ตกเนี่ยเยอะมากเลย นะฮะ ฉะนั้นการเล่นโดยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่เราเล่นมาเนี่ยฮะ ในชุดแรกของการซ้อมเนี่ยน้องเขาค่อนข้างที่จะเรียกว่า ชิปแล้วสั้นนะครับแต่ว่าสิ่งที่โปเต้บอกเขาว่าการเล่นลูกสั้นเนี่ยมันห้ามสั้นนะครับมันจะต้องให้มันตกแล้วให้มันวิ่งมาวิ่ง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 ให้มันเลยหลุมมาให้ได้ นะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราเล่นลูกสั้นแล้วเนี่ย มันสั้นกว่าหลุม มันเป็นการบอกว่าอะไร 1มันไม่มีโอกาสลงเลยนะครับ ข้อที่2มันมีโอกาสที่จะไม่ออนต่อให้พุ่งมาแบบนี้ฮะทะลุมาแบบนี้เลย ก็ไม่เป็นไรครับก็ไม่เป็นไรอันนี้คือพื้นฐานในการเล่นลูกสั้นก่อนฉะนั้นกำลังจะบอกว่าการเล่นลูกสั้นนะครับคอนเซปต์มันมีอยู่2ข้อข้อแรกก็คือ เล่นลูกสั้นครั้งเดียวต้อง on ข้อที่2คือลูกสั้นห้ามสั้นนะครับ เนี่ยครับ พอไม่กล้าลงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เป็นทุกคนนะครับ คนโปเต้ก็เป็นนะฮะถึงต้องเอามาอธิบายกันเอาไว้โอกาสหน้าพบกับโปเต้ใหม่นะครับอย่าลืมนะครับลูกสั้นห้ามสั้นนะครับสวัสดีครับ